สวัสดีครับ ตอนนี้บิวซังก็อยู่ที่ถนน ginza นะครับ อยู่ใจกลางกรุงโตเกียวเลย วันนี้เรามา ginza เนี่ย เพราะว่าบิวซังต้องการจะพามาให้ดูที่ดินที่แบบแพงที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ แพงที่สุดในญี่ปุ่นเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 5 อันดับนะครับ แต่อันดับ 1-4 เนี่ย มันอยู่ที่ ginza เราก็เลยจะพามาดูว่าที่แพงที่สุดที่ ginza เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วมันคือ ร้านอะไร ในปัจจุบันนี้เขาทำกิจการอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลย ตอนนี้มันเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เนี่ยเขาก็จะแบบปิดถนนนะ วันเสาร์ที่นี่เขาจะปิดถนนให้เดินนะครับที่ ginza ตอนนี้เราอยู่ที่ ginza 7 อยู่ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ginza 4 นะครับ ginza บล็อกที่4เนี่ยมันจะรวบรวม ร้านค้าหรือว่าที่ดินที่แบบแพงที่สุดนะอยู่ตรงบริเวณนั้น เดี๋ยวเราไป ginza 4 กัน นี่ให้ดู ginza 7 ก่อนนะครับ ginza 7 ก็มีประมาณนี้ อันนี้เป็น ร้านยามาฮ่านะครับ แล้วก็จะมีพวก แบรนด์เนมนะ เมื่อกี้ ผ่าน นี่มีร้านโอนิสกะไทเกอร์ตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ผ่านร้านชิเซโดมาแล้วด้วย เดี๋ยวจะมีพวก ปะดงปะดาดีออะไรเงี้ยอยู่เส้นนี้อยู่โซน ginza 7 แต่ว่าเราจะไป ginza 4 กัน คือในย่าน ginza เนี่ยมันจะเป็นแหล่งที่แบบว่า ธุรกิจนะครับ คือจะมีแบบโชว์รูมร้านต่างๆนะครับ อยู่ตรงย่านนี้เต็มไปหมดเลย เป็นแต่ออฟฟิศ ไม่ค่อยมีที่อยู่อาศัยของชาวบ้านนะครับ ไม่เห็นเลยแล้วกันนะครับ มีแต่พวก ร้านค้าห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นที่นี้มันจะเป็นแบบแหล่งทำเงินไง ถ้าเกิดประมาณไทยก็คือจะประมาณสีลมหรือสาทรอะไรประมาณเช่นนั้น มันก็เลยแบบเนื้อที่แบบแพงมากแพงมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะขอพูดเงินเป็นเงินเยนนะครับ จะไม่ขอพูดเป็นเงินบาท เพราะว่า มันแล้วแต่อัตราการแปลงเงินนะครับ ถ้าสมมติว่าปีที่แล้วพูดราคาเนี้ย มันก็จะแพงกว่าปีนี้นะครับ เพราะค่าเงินเยนมันตกลงมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่แน่นอน แต่ว่าเงินเยนเนี่ยคือค่าเนี่ยก็คือค่าที่แน่นอน ถ้าเกิดแปลงเป็นเงินบาทแล้วมันจะแล้วแต่ผันผวนตามค่าเงินที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะขอพูดเป็นเงินเยน ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเงินเยนราคาเท่าไหร่ก็ไป search เองจากอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยการเปิด google.com นะครับ แล้วพิมพ์ไปเลยว่าเท่านี้เท่านี้ JPY to THB คุณก็จะรู้เลยว่าราคาเท่าไหร่นะครับ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่เขาปิดถนนเนี่ยเขาก็จะแบบให้คนแบบมาเดินพาน้องหมาพาเด็กๆมาเดินอย่างนี้แล้วก็แบบเขาจะตั้งโต๊ะแล้วแบบกลางถนนอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ใครแบบอยากจะแบบดื่มกาแฟคือซื้อกาแฟแล้วมานั่งดื่มชิลๆตรงกลางถนนอย่างนี้ก็ได้ นี่อันนี้เราก็ผ่านร้านยูนิโคลนะครับเขาบอกร้านเนี่ยเป็นสาขาที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ ดูคือแบบสูงมากเลย ประมาณ 7 ชั้นหรือ 8 ชั้นก็ไม่รู้เนี่ยใครมาก็คือมาช้อปปิ้งที่นี่กันได้นะครับ คือเวลาขายของเขาก็ขายแบบเท่ากับสาขาอื่นนั่นแหละ แต่ว่าคือมาเอาประสบการณ์ไงว่าฉันได้มาเดินยูนิโคลที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นแล้วอะไรประมาณเช่นนั้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านวาเลนติโนนะครับก็จะ ติดด้วย Fendi นะครับอันนี้ก็จะเป็น Fendi บนถนน ginza จะเป็นร้านแบรนด์นงแบรนด์เนมมีแต่ของแพงๆนะครับแต่ก็จะมีของราคาถูกเหมือนกันนะครับเช่นร้าน100 เยนร้านนี้เลยซีเรียเลยอันนี้คือเป็นร้าน100 เยนที่ขายของ100 เยนราคาไม่แพง คำว่า1เยนราคาไม่แพงก็คืออย่างร้านไดโซะเนี่ย มัน100 เยนก็จริงแต่ว่ามันแพงเพราะว่าบางอย่างอ่ะมันก็100 กว่าเยน แต่ว่าร้านเนี้ยบางอย่างคือร้านไดโซะขาย100 กว่าเยนร้านเนี้ยขาย100 เยน อันนี้ก็คือป้าย ginza 5นะครับ แล้ว ginza 5ก็มีร้านป้าดาอยู่ตรงนี้นี่เอง บางครั้งนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยคือมีแบบลดราคา 50% ด้วยก็มีบิวซังเคยมาซื้อกระเป๋าคุณแม่ลด 50% ที่นี่เลย ตรงข้ามร้านป้าดานะครับก็จะมีร้านเสื้อผ้ากูนะครับร้านกูเนี่ย GU เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเป็นร้านลูกของ Uniqlo คือจะดีไซน์คล้ายๆกันแต่ว่าคุณภาพของผ้าเนี่ยจะด้อยกว่า Uniqlo เพราะฉะนั้นราคาก็จะถูกกว่า Uniqlo นะครับแต่ว่าด้อยกว่าไม่ใช่ไม่ดีนะด้อยกว่าก็คือยังดีอยู่ ติดกับกูก็จะเป็นร้านลองชองนั่นเองนี่ลองชอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณสี่แยกกินซ่านะครับนี่เราก็จะเห็นเป็นตึกตรงนี้เลยตึกวาโก้นะครับอันนี้คือตึกวาโก้ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาไซโก้นะครับจริงๆภาษาญี่ปุ่นเขาจะอ่านนาฬิกาเซโกะเพราะว่า S E R เซนะครับนาฬิกาเซโกะนะครับ อันนี้คือตึกวาโก้นะครับแล้วตึกวาโก้ตรงข้ามปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น โชว์รูมของรถนิสสันนั่นเองนี่อันนี้คือโชว์รูมรถนิสสัน ตึกดูแบบว่าทันสมัยทันสมัยเดี๋ยวเราไปดูสักนิดนึงว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง อันนี้ตึกนิสสันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในโชว์รูมนิสสันมีอะไรบ้างอันนี้เขาเอารถมาหมุนให้ดูข้างหน้านะครับนี่ อันนี้เป็นรถแบบ เปิดประทุนด้วยนะครับอันนี้เป็นรุ่นเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้คือแบบเป็นรถต้นแบบในอนาคตมากเลยอะเนี่ย ดูแล้วอนาคต อ๋อเขาบอกรถนิสสันคันนี้คือเป็นรถไฟฟ้าแบบว่า 100% เลยนะครับนี่ ดีไซน์มาแบบ ด้วยกำลังขับ 1,000 กิโลวัตต์ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรถอีกคันหนึ่งให้เราเข้าไปลองนั่งเล่นดูได้ข้างใน ดูความในรถเขาแบบว่า น่านั่งน่าขับจริงๆเลย รถรุ่นนี้ก็คือนิสสันอาริยานั่นเอง เราข้ามมาที่ฝั่งตึกวาโก้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ถนนนี้เลยเป็นบล็อกของกินซ่า4นั่นเอง นี่อันนี้คือกินซ่า4ซึ่ง ตึกที่แพงที่สุดไม่ใช่ตึกที่ดินที่แพงที่สุดในญี่ปุ่นอยู่ในนี้ เดินมาหลังตึกวาโก้นิดนึงแค่สองตึกเราก็จะมาเจอตึกนี้เลย อันนี้คือตึกยามาโนะนะครับ ตึกยามาโนะองกากินะครับ ก็คือเป็นตึกที่ขายเครื่องดนตรีของยี่ห้อยามาโนะนั่นเอง ที่อยู่ก็คือ ginza 4-5-6 นะครับ ตรงนี้ตึกเนี่ยเขาเลยตั้งชื่อว่าตึก ginza 456 เลย ราคาพื้นที่ที่ดินต่อ 1 ตารางเมตรของตึกนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 53.8 ล้านเยน อันนี้คือ 1 ตารางเมตรเท่านั้นนะครับ คืออยากจะบอกว่าที่ดินเนี้ย1ตารางเมตรเนี่ยสามารถซื้อคอนโดบิวซังได้ทั้งห้องเลย ร้านเครื่องดนตรียามาโนะเนี่ยจะอยู่ชั้นบนนะครับ ส่วนชั้นล่างเนี่ยเขาจะให้เป็นตอนนี้คือบริษัท KDDI เป็นคนเช่าอยู่นะครับ ขอเข้าไปลองเหยียบพื้นที่ที่แพงที่สุดในญี่ปุ่นสักหน่อยสิ อันนี้อุ้ยเราเหยียบแบบพื้นที่ที่แพงที่สุดแล้วว่า รู้สึกเป็นไง รู้สึกเฉยๆ ลองมาเหยียบสิ อันนี้คือพื้นที่1ตารางเมตรที่บิวซังยืนอยู่นะครับ ที่บิวซังกำลังเหยียบอยู่เนี่ยเดินอยู่ในช่องแผ่นสี่เหลี่ยม4ช่องเนี่ย แค่สี่เหลี่ยม4ช่องเนี่ยราคา 53.8 ล้านเยน โอ้แม่เจ้า แพงกว่าทองคำแพงกว่าที่ดินไหนๆในปัตตภีสีลมแพงเท่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้ที่ตึกวาโก้นะครับ ชั้นล่างสุดเนี่ยมันก็จะมีนาฬิกาของมิกกี้เมาส์มาโชว์ ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นหอนาฬิกานะครับ แต่ว่าตอนนี้ข้างล่างเนี่ยเนื่องจากครบรอบดิสนีย์100 ปีเนี่ยเขาก็เลยเอาเป็นนาฬิกามิกกี้เมาส์เนี่ยมาตั้งโชว์ไว้ข้างล่างนี้ เพิ่งสังเกตเห็นว่าตึกวาโก้ข้างบนสุดเนี่ยหอนาฬิกาเนี่ย เขาเปลี่ยนเป็นรูปมิกกี้เมาส์แล้วล่ะ เห็นไหมอันนี้คือแบบเป็น มิกกี้เมาส์เลยนี่ครบรอบ100 ปีของดิสนีย์เขาก็เลยเอามิกกี้เมาส์มาใส่บนตึกยอดตึกนี้เลย อันดับ2ก็คือตึกไทคาคุคังเลย อันนี้อยู่ที่ ginza 5-4-3 ตัวเลขเป็นมงคลมาก 543 ก็คือตึกสีแดงๆอิฐนี้เลยอันนี้ ทั้งตึกเนี่ยมันจะเป็นออฟฟิศให้เช่านะครับ ส่วนชั้นล่างสุดเนี่ยชั้น 1 และชั้น 2เนี่ยก็จะเป็นร้านโค้ชนั่นเอง กระเป๋าโค้ชหรือว่าเข็มขัดโค้ชอะไรเนี่ย ตรงนี้เลยอยู่ในที่ดินที่แพงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของญี่ปุ่นนะครับ ด้วยราคา 46 ล้านเยนต่อตารางเมตร อยากรู้จริงๆเลยว่าออฟฟิศข้างบนเนี่ยที่เขาให้เช่าเนี่ย จะราคาเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่บนที่ดินที่แบบแพงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของญี่ปุ่น อันต่อไปก็จะอยู่ที่กินซ่า2อ่ะเราก็เดินไปกินซ่า2กันเราผ่านร้านกุชชี่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องเดินย้อนกลับไปที่ตึกวาโก้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีกทีหนึ่งถึงจะถึงนะครับกินซ่า2คือเดินบนถนนกินซ่านะครับก็จะเห็นแบบว่าคนแบบถือแบบถุงแบรนด์นงแบรนด์เนมกุชชี่ปราด้าหลุยแอร์เมสอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้ไปสืบราคานะครับแต่คิดว่าตอนนี้ค่าเงินเยนเนี่ยเนื่องจากมันลงอย่างมากใช่ไหมครับทำให้ใครถือเงินต่างประเทศแล้วมาซื้อของในญี่ปุ่นเนี่ยจะเท่ากับมาซื้อของในราคาถูกมากเลยถ้าเกิดสมมติของนั้นไม่ได้ขึ้นราคานะไม่แน่ใจว่าแบรนด์นงแบรนด์เนมน่ะก็คือจะขึ้นราคาจากปกติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดสมมติไม่ขึ้นเนี่ยคือเหมือนกับว่าตอนนี้เป็นสวรรค์สำหรับนักช็อปเลยใครที่อยากจะได้พวกแบรนด์เนมราคาถูกแถมทำ tax free ได้อีกนะครับ tax refund ได้อีกก็คือมาซื้อที่ญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะเงินเยนตอนนี้ถูกมากได้ข่าวว่าตอนนี้คือลงไปที่ แตะแบบ100เยนก็คือ22บาทกว่าๆแล้วว่าคือแบบ อกอีแป้นแล่นระทึกมากคือจะลงไปมากกว่านี้ไหมอย่าเลยนะเพราะว่าบิวซังยังผ่อนบ้านที่เมืองไทยไม่หมดนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นร้านขายไข่มุกที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นมากๆเลยก็คือมุกมิกิโมโตะนั่นเอง อันนี้ก็คือห้างสรรพสินค้าไฮโซของญี่ปุ่นนะครับก็คือชื่อว่าห้างมิสโคชิ อันนี้คืออยู่สาขากินซ่าก็เลยเป็นมิสโคชิกินซ่านั่นเองข้างในก็นี่มีนี่เห็นไหมโฆษณา Chanel Number 5 นี่คือแบบติด ล้อมรอบห้างเลย ชั้นล่างก็จะมีหลุยส์วิตตองและถาม โทษทีหลุยส์วิตตองที่เนี่ยไม่ธรรมดานะจ๊ะคือเป็นหลุยส์วิตตองที่แบบมี2สาขาอยู่ในห้างเดียวกันด้วยไม่รู้จะเปิด2สาขาเพื่ออะไรในห้างเดียวกันนี้ เคยอยู่ครั้งหนึ่งแบบนัดเจ๊เหมียวมาที่ กินซ่าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันที่หลุยส์วิตตองหน้าร้านหลุยที่ห้างมิสโคชินะครับปรากฏว่าบิวซังกับเจ๊เหมียวว่านัดมาแล้วไม่เจอกันแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไปผิดสาขา อยู่ในตึกเดียวกันอยู่ในตึกเดียวกันนะแต่ว่าสาขานี้อยู่มุมนู้น อีกสาขาหนึ่งอยู่มุมนี้แล้วเราไปผิดสาขาแต่อยู่ในตึกเดียวกันนะเพราะว่าเรานึกว่า ร้านหลุยเนี่ยในตึกเนี้ยมันก็ต้องมีร้านเดียวถูกต้องป่ะมันดันมี2ร้านโอ้แม่เจ้ากว่าจะคุยกันหากันเจอต่างคนบอกไม่จริงอะฉันยืนอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ก็ถ่ายรูปให้ดูเอ้าทำไมประตูใหญ่แกกับประตูใหญ่ฉันมันไม่เหมือนกันวะอยู่ในห้างนี่ป่ะเอออยู่ในห้างนี่แหละเอ้า ก็ด้วยอีกคนนึงมันต้องไปผิดที่แน่ๆเลยปรากฏว่าเดินไปเดินมาเอ้าอยู่ในห้างเดียวกันถึงได้ดูว่าเออในห้างเนี่ยมันมีร้านหลุย2สาขา มีนะนาฬิกายี่ห้อแท็กหอยเอ้ยก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ไงอันนี้ก็คือเป็นหลุยส์วิตตอง1สาขาในห้างมิสุโคชินั่นเองอันนี้อยู่ตรงหัวมุมเลย แล้วข้ามแยกไปนะครับข้ามแยกไปตรงนี้ก็จะเป็นหัวมุมเนี้ยก็จะเป็นร้านเบากะหรี่ กะหรี่เบานิดนึงนะครับก็คือร้านเบากะหรี่เบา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 ได้เบานะกะหรี่จ๋ากะหรี่เบาเบากะหรี่นั่นเอง และตรงข้ามมิตสึโคชิก็จะเป็น ร้าน Chanel และดูคน เขา Chanel แจกของฟรีเหรอ Chanel แจกของฟรีเหรอ ทุกคนถึงได้แบบว่ามาเรียงรายเพื่อที่จะแบบเข้าร้านกันแบบว่า ถึงมุมตึกแบบเนี้ย ตรงข้าม Chanel ก็จะเป็น Cartier อันนี้ก็คือเครื่อง Cartier เลย ติดกับ Bulgari นะไม่ติดนะ มีห้องแถวแยกหนึ่งห้องนะครับ ก็จะเป็นร้าน Tiffany and Co นั่นเอง และพอเรายืนอยู่ที่หน้าร้าน Tiffany and Co แล้วมองไปตรงข้ามก็จะเจอร้าน Dunhill ซึ่งนี่แหละก็คือจุดหมายที่เราจะมา อันดับ 3 ที่ดินที่แพงที่สุดในโตเกียวก็คือตึกนี้เลย ชื่อว่าอาคารเมดิยะนะครับ ซึ่งชั้นล่างกับชั้นที่2เนี่ยจะทำเป็นร้าน Dunhill นั่นเอง สนนราคา 1 ตารางเมตร 39.5 ล้านเยน ที่นี่ก็คือที่แพงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของญี่ปุ่นนั่นเอง ถัดจากร้านดันฮิลมา 1 ล็อกนะครับก็จะเป็นร้านกาเบกาเบเลย อันนี้คือจริงๆร้านมิวมิวนะครับ แต่ว่าคนไทยก็จะอ่านว่าร้านกาเบกาเบนะครับนี่ร้านกาเบนะ ร้าน มันอ่านว่ามิวมิวตรงไหนเนี่ยมันกอไก่สระอาสระเอบอใบไม้ชัดๆกาเบกาเบ อันดับที่ 4 ก็คือร้านซาร่านั่นเองที่สาขากินซ่านะครับ อยู่ที่อยู่ก็คือ 7-9-19 นะครับ อันเนี้ยราคาอยู่ที่ 38.6 ล้านเยนต่อตารางเมตร ซาร่านี้ก็จะเป็นอาคารประมาณ 6-7 ชั้นนะครับ อันนี้คือทั้งตึกเป็นตึกขายเสื้อผ้าซาร่าหมดเลย 38.6 ล้านเยนต่อ 1 ตารางเมตร ส่วนอันดับ 5 นะครับ ก็จะอยู่ที่มารุโนะอุจินะครับ ไม่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ต้องเดินไปสักนิดหนึ่งก็เลยไม่เอาละกันให้ดูแค่ 1-4 แล้วกัน เพราะว่า 1-4 เนี่ยมันเดินได้ใกล้นะครับ เอาวันนี้บิวซังก็พามาดูที่ดินที่แพงที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ 4 อันดับอยู่ที่กินซ่านั่นเอง ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาแวะเหยียบเนื้อที่ที่แพงที่สุดในญี่ปุ่นกันได้นะจ๊ะ เข้าไปเหยียบฟรีนะจ๊ะ ก็จะมีร้าน ยามาฮ่านะครับ ซึ่งแบบแพงที่สุดไม่ใช่ยามาฮ่ายามาโนะนะครับ ร้านดนตรียามาโนะแล้วก็มีร้านซาร่า มีร้าน นั่นแหละตามต้นคลิปนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับบิวซังจะพาไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ไปกินอะไรหรือไปรีวิวอะไร ติดตามตอนต่อไป เดี๋ยววันนี้ขอกลับไปกินมาม่าก่อนละ ที่ดินนี่แพงเหลือเกินไม่ไหวเราสัมผัสไม่ไหวละ บ๊ายบาย